สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการโดราวีคลี่
とっても大好き doraemon。
รายการนี้เป็นอีกหนึ่งรายการใหม่ของช่องเล็กๆของเรา วัตถุประสงค์ในการสร้างรายการนี้ก็คือ เพื่อนำเสนอเรื่องราวกับโดเรมอนแบบรายสัปดาห์ ซึ่งแต่เดิมช่องเราเนี่ย สารภาพตามตรงว่าผมตั้งใจจะทำให้มันเป็นช่องเกี่ยวกับ ข้อมูลของเรื่องโดราเอมอนอย่างเดียว แต่ไปๆมาๆผมก็อยากจะ นำเสนอหลายเรื่องมากจนกระทั่งมันมีเรื่องราวของการ์ตูนมังงะแอนิเมชันหลายเรื่องเข้ามาปนด้วย เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง รายการที่ผมทำเพื่อสนองให้ความต้องการดั้งเดิมของตัวเองล้วนๆ และ topic แรกของ Dora Weekly ของเราก็คือ เหตุการณ์สำคัญในปี 1970 ย้อนกลับไปปี 1970 ทุกคนอายุเท่าไหร่กันแล้วครับ สำหรับผมเอง ผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ผมรู้มาจากตำราเรียนหรือจากข้อมูลต่างๆก็คือ ปี 1970 เป็นปีหนึ่งที่ มีเหตุการณ์สำคัญมากมายถูกเขียนขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ ทั้งยานอพอลโล 11 และนักบินอวกาศชาวอเมริกันที่ชื่อว่านีลอาร์มสตรอง มนุษย์คนแรกที่ได้เหยียบดวงจันทร์ ก็ไปในปีนี้ งานโอซาก้าเอ็กโปงานสุดยิ่งใหญ่งานหนึ่งประจำท้องถิ่นของโอซาก้า ก็เปิดในช่วงต้นปีนี้ หรือแม้แต่เหตุการณ์สำคัญอย่างเหตุการณ์ที่ชาวอเมริกันเดินขบวนต่อต้านสงครามเวียดนาม ก็เกิดขึ้นในปีนี้ เหตุการณ์เหล่านี้ เกิดขึ้นมานานแสนนานแล้ว เรียกว่าบางคนยังเด็ก บางคนอาจจะเป็นวัยรุ่น หรือบางคนก็อาจจะยังไม่เกิดอย่างเช่นผมเป็นต้น แต่ก็มีเหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในปี 1970 เช่นกัน ซึ่งก็คือเหตุการณ์ที่ การ์ตูนอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราได้ถือกำเนิดขึ้นมานั่นเอง ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรก จนถึงวันนี้ฟูจิโกะ เอฟฟูจิโอะ ได้เขียนการ์ตูนสำหรับเด็กมาอย่างต่อเนื่อง และสร้างตัวละครต่างๆมากมายเพื่อสร้างความเพลิดเพลินให้แก่เด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นผีน้อยคิวทาโร่ ปาแมน 21 เอมอน เจ้าหนูนักประดิษฐ์ ซึ่งเขาก็ยังคงเขียนการ์ตูนเพื่อสร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่แก่เด็กๆต่อไปเรื่อยๆ ผลงานที่ยอดเยี่ยมจากฝีมือของฟูจิโกะ ฟูจิโอะนั้น เป็นสิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปสามารถสัมผัสได้ เขากางปีกแห่งจินตนาการออกมา โบยบินไปพร้อมกับตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผี ยอดมนุษย์ หรือมนุษย์ต่างดาว แต่อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยก็มีผลกระทบต่อการ์ตูนด้วยเช่นกัน ในช่วงที่กระแสของหนุ่มสาวกำลังพัฒนาและแพร่หลายไปนั้น ตลาดของนิตยสารการ์ตูนก็เติบโตไปพร้อมกับผู้อ่าน จนกระทั่งเกิดนิตยสารที่เรียกกันว่าโชเนน ในที่สุด การ์ตูนที่เคยเป็นเรื่องของเด็กก็แทรกซึมเข้าไปถึงวัยรุ่นและหมู่ผู้ใหญ่ ในช่วงการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยนี้ อาจารย์ฟูจิโกะ เอฟูจิโอะเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า มันเป็นเรื่องที่ดีมากที่การ์ตูนได้รับการยอมรับ และนวนิยายต่างๆ ได้มาทำเป็นการ์ตูน ในขณะที่อายุของผู้อ่านหนังสือการ์ตูนมีอายุมากขึ้น ก็ทำให้เกิดหนังสือการ์ตูนมากมายหลากหลายประเภท อาจจะเป็นเพราะการกำจัดการ์ตูนที่ไม่ดีไปบางส่วนหรือเปล่า จึงมีบางคนกล่าวว่า การ์ตูนที่ไม่สนุกก็ไม่ใช่การ์ตูน ถ้าเป็นอย่างนั้น การ์ตูนที่ใช้มุกในชีวิตประจำวันก็คงจะหมดไป และเราคงไม่อาจสร้างโลกแห่งความฝันของเด็กได้อีกต่อไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงของการ์ตูนสำหรับเด็กเล็กไปจนถึงการ์ตูนสำหรับเด็กวัยรุ่น เป็นสิ่งที่ยืนยันการเติบโตของวงการมังงะญี่ปุ่นในช่วงนั้นได้เป็นอย่างดี แต่แม้ว่าในช่วงนั้นเองตัวอาจารย์ฟูจิโกะ เอฟูจิโอะจะมีการเขียนมังงะแนวไซไฟออกมาอยู่บ้าง แต่เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแนวความคิดของตัวเอง เพราะจุดยืนของเขายังคงเป็นการเขียนการ์ตูนแนวเด็กเล็ก ในขณะที่เพื่อนๆนักเขียนการ์ตูนคนอื่นๆ เปลี่ยนไปเขียนการ์ตูนแนวอื่น แนวที่ซีเรียสขึ้น จริงจังมากขึ้น แต่ฟูจิโกะ เอฟูจิโอะยังคงให้ความสำคัญกับการ์ตูนที่จะมอบให้กับเราเด็กๆอยู่เสมอ โดยปกตินิสัยของอาจารย์ฟูจิโกะ เอฟูจิโอะนั้น เป็นคนที่ไม่ค่อยจะชอบพูดถึงผลงานตัวเองสักเท่าไหร่ แต่สำหรับเรื่องอย่างโมจาโกะ เขาบอกว่าสนุกกับการเขียนงานชิ้นนี้มาก ถึงแม้ว่าผลงานเรื่องนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ และแทบจะไม่ได้รับความนิยมเลย แต่ท่ามกลางมรสุมของความเปลี่ยนแปลงยุคสมัยที่ถาโถมเข้ามา ความคิดของฟูจิโกะ เอฟฟูจิโอะที่มีต่อการ์ตูนสำหรับเด็กเล็กนั้น ไม่เคยเปลี่ยนไป จากนั้นก็มีแนวคิดที่จะนำการ์ตูนไปพิมพ์ในนิตยสารสำหรับเด็กแยกตามระดับชั้นตั้งแต่ช่วงปีใหม่ของปีค.ศ. 1970 ถึงจะเป็นโครงการแล้วก็ตาม แต่ยิ่งใกล้วันส่งต้นฉบับนิตยสารสำหรับเด็กแยกตามระดับชั้นประถม ประจำเดือนธันวาคมในช่วงปี 1969 นั้น ทุกอย่างยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่าง ในที่สุดจึงมีโฆษณาออกมาโดยไม่มีภาพตัวละครหรือแม้แต่ชื่อเรื่อง สิ่งที่กระโดดจากลิ้นชักคืออะไร ชื่ออะไร รูปร่างเป็นอย่างไร สนุกสุดๆ น่าสนใจมากๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในฉบับต้อนรับปีใหม่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนาน เริ่มต้นของการ์ตูนที่จะโด่งดังไปทั่วโลกในอนาคต การ์ตูนที่อยู่ในใจของเด็กๆ แทบทุกยุคทุกสมัย การ์ตูนที่จะกลายเป็นตำนาน ที่ถึงแม้ตัวอาจารย์เองจะจากไป แต่การ์ตูนเรื่องนี้อาจจะคงอยู่ตลอดไปตลอดกาล และนี่คือเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดสำหรับผมในปี 1970 จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Dora Weekly ในเทปแรก ในเทปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเกี่ยวกับเนื้อหาของจุดกำเนิดของโดราเอมอนในแบบที่ชัดเจนกันมากกว่านี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ซับ แชร์ ถ้าใครคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย